9. นาคสูตร ว่าด้วยการหาความสงบของพญาช้าง 40 ภิกษุทั้งหลายสมัยใดเมื่อพญาช้างอยู่ในป่า ขวนขวายเที่ยวหากินอยู่ เหล่าช้างพลาย ช้างพัง ลูกช้างใหญ่ และลูกช้างเล็ก เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า ทำลายยอดหญ้า พญาช้างที่อยู่ในป่าย่อมอึดอัดระอา รังเกียจเพราะการกระทำนั้น ภิกษุทั้งหลายสมัยใด เมื่อพญาช้างอยู่ในป่า ขวนขวายเที่ยวหากินอยู่ เหล่าช้างพลาย ช้างพังลูกช้างใหญ่ และลูกช้างเล็กต่างก็พากันกินกิ่งไม้ ที่หักลงมา พญาช้างที่อยู่ในป่าย่อมอึดอัดระอา รังเกียจ เพราะการกระทำนั้น ภิกษุทั้งหลายสมัยใด เมื่อพญาช้างที่อยู่ในป่าลงสู่ท่าน้ำ เหล่าช้างพลาย ช้างพัง ลูกช้างใหญ่ และลูกช้างเล็ก ต่างก็เดินไปข้างหน้า เดินไปข้างหน้า ใช้งวงกวนน้ำให้ขุ่น พญาช้างที่อยู่ในป่าย่อมอึดอัดระอารังเกียจ เพราะการกระทำนั้น ภิกษุทั้งหลายสมัยใดเมื่อพญาช้างอยู่ในป่า ขึ้นจากท่าน้ำแล้ว ช้างพังย่อมเดินเสียดสีกายไป พญาช้างที่อยู่ในป่าย่อมอึดอัดระอา รังเกียจ เพราะการกระทำนั้น ภิกษุทั้งหลายสมัยใดพญาช้างอยู่ในป่า ได้มีความคิดอย่างนี้ว่า บัดนี้ เราอยู่พลุกพล่านด้วยช้างพลาย ช้างพัง ลูกช้างใหญ่ และลูกช้างเล็ก กินหญ้ายอดด้วน ถูกช้างเหล่านั้นแย่งกินกิ่งไม้ที่เราหักลงมา ดื่มน้ำที่ขุ่น และเมื่อเราขึ้นจากท่าน้ำ ช้างพังก็เดินเสียดสีกายไป ทางที่ดีเราควรหลีกออกจากโขลงไปอยู่ผู้เดียว ต่อมาพญาช้างนั้นได้หลีกออกจากโขลงไปอยู่ผู้เดียว กินหญ้ายอดไม่ด้วน ไม่ถูกช้างเหล่านั้นแย่งกินกิ่งไม้ที่ตนหักลงมา ดื่มน้ำที่ไม่ขุ่น และเมื่อพญาช้างนั้นขึ้นจากท่าน้ำ ก็ไม่ถูกช้างพังเดินเสียดสีกายไป ภิกษุทั้งหลาย สมัยนั้น พญาช้างที่อยู่ในป่ามีความคิดอย่างนี้ว่า เมื่อก่อนเราอยู่พลุกพล่านด้วยช้างพลาย ช้างพัง ลูกช้าง และลูกช้างเล็ก กินหญ้ายอดด้วน ถูกช้างเหล่านั้นแย่งกินกิ่งไม้ที่เราหักลงมา ดื่มน้ำที่ขุ่น และเมื่อเราขึ้นจากท่าน้ำ ก็ถูกช้างพังเดินเสียดสีกายไป บัดนี้ เรานั้นจะได้หลีกออกจากโขลง มาอยู่ผู้เดียว กินหญ้ายอดไม่ด้วน ไม่ถูกช้างเหล่านั้นแย่งกินกิ่งไม้ที่เราหักลงมา ดื่มน้ำที่ไม่ขุ่น และเมื่อเราขึ้นจากท่าน้ำก็ไม่ถูกช้างพังเดินเสียดสีกายไป พญาช้างนั้นใช้งวงหักกิ่งไม้ ใช้กิ่งไม้ปัดกาย มีใจเบิกบานบำเพ็ญโรคคัน ภิกษุทั้งหลายในทำนองเดียวกัน สมัยใดภิกษุอยู่พลุกพล่านด้วยภิกษุภิกษุณี อุบาสก อุบาสิกา พระราชา มหาอมาตย์ของพระราชา เดียรถี และพวกสาวกของเดียรถี สมัยนั้นภิกษุมีความคิดอย่างนี้ว่า บัดนี้ เราแลอยู่พลุกพล่านไปด้วยภิกษุ ภิกษุณี อุบาสกอุบาสิกา พระราชา มหาอมาตย์ของพระราชา เดียรถี และพวกสาวกของเดียรถี ทางที่ดีเราควรหลีกออกจากหมู่ไปอยู่ผู้เดียว เธอใช้สอยเสนาสนะอันสงัด คือป่า โคนไม้ ภูเขา ซอกเขา ถ้ำ ป่าช้า ป่าทึบ ที่กลางแจ้ง ลอมฟาง เธอไปสู่ป่าก็ดี ไปสู่โคนไม้ก็ดี หรือไปสู่เรือนว่างก็ดี ย่อมนั่งคูบัลลังก์ตั้งกายตรงดำรงสติไว้เฉพาะหน้า เธอละอภิชาในโลกได้ มีใจปราศจากอภิชาอยู่ ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอภิชา ละความมุ่งร้ายคือพยาบาทได้แล้ว มีจิตไม่พยาบาท มุ่งประโยชน์เกื้อกูลต่อสรรพสัตว์อยู่ ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากความมุ่งร้ายคือพยาบาท ละถีนมิทธะ ปราศจากถีนมิทธะ มีอาโลกสัญญา กำหนดหมายแสงสว่าง มีสติสัมปชัญญะอยู่ ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากถีนมิทธะ และอุทธัจจกุกุจจะ เป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน มีจิตสงบภายในอยู่ ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอุทธัจจกุกุจจะ ละวิจิกิจฉา ข้ามวิจิกิจฉาได้แล้ว ไม่มีวิจิกิจฉาในกุศลธรรมทั้งหลายอยู่ ชำระจิตให้บริสุทธิ์จากวิจิกิจฉา เธอละนิวรณ์5ประการนี้ ที่เป็นเครื่องเศร้าหมองใจ ทอนกำลังปัญญา สงัดจากกาม และอกุศลธรรมทั้งหลายแล้ว บรรลุปฐมฌานที่มีวิตก วิจารปีติและสุขอันเกิดจากวิเวกอยู่ เธอมีใจเบิกบาน บำบัดกิเลสดังโรคคันได้ บรรลุทุติยฌาน ตติยฌาน จตุตถฌาน เธอมีใจเบิกบานบำบัดกิเลสดังโรคคันได้ ภิกษุบรรลุอากาสานัญจายตนะฌาน โดยกำหนดว่า อากาศหาที่สุดมิได้อยู่ เพราะล่วงรูปสัญญา ดับปฏิฆาสัญญา ไม่กำหนดนานตสัญญา เธอมีใจเบิกบาน บำบัดกิเลสดังโรคคันได้ ภิกษุล่วงอากาสานัญจายตนะฌาน โดยประการทั้งปวง บรรลุวิญญาณัญจายตนะฌาน โดยกำหนดว่า วิญญาณหาที่สุดมิได้อยู่ ภิกษุล่วงวิญญาณัญจายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุอกินจัญญายตนะฌาน โดยกำหนดว่าไม่มีอะไรอยู่ ภิกษุล่วงอกินจัญญายตนะฌานโดยประการทั้งปวง บรรลุเนวสัญญานาสัญญายตนะฌานอยู่ ภิกษุล่วงเนวสัญญานาสัญญายตนะฌาน โดยประการทั้งปวง บรรลุสัญญาเวทยิตนิโรธอยู่ อาสวะทั้งหลายของเธอ หมดสิ้นแล้ว เพราะเห็นด้วยปัญญา เธอเป็นผู้มีใจเบิกบานบำบัดกิเลสดังโรคคันได้ นาคสูตรที่9จบ